เป็นเพราะพริ้งเองนั่นแหละค่ะ ใจของพริ้งเนี่ยมันซุ่มซ่ามไปเองล่ะค่ะ
คุณพริ้งครับ คุณสวยมากครับ
คุณเองเนี่ย ก็น่ารักมากนะคะคุณช่วย ค่ะ
แต่งงานกับผมนะครับ
คุณ ไม่รังเกียจแม่ม่ายลูกติดอย่างฉันหรอกเหรอคะ
ไม่หรอกครับ อดีตอะ เป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้ว แล้วมันก็ไม่มีวันหวนคืนกลับมาได้หรอกครับ
อย่างนี้แล้ว ไม่ทราบว่าแม่คุณจะว่ายังไงเหมือนกันนะคะ
เรื่องคุณแม่ผมคุณไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ ปล่อยให้เป็นธุระของผมเอง คุณพริ้งครับ
ว่าไงคะคุณช่วย
ผมรักคุณ ผมรักคุณตั้งแต่วันแรกที่ผมเห็นคุณแล้วครับ ผมรักคุณมากครับคุณพริ้ง
ตายแล้วน้องพลิง นี่แกจะฉันเรียกแกว่ายังไงดีเนี่ย แกเป็นน้องสาวแท้ๆของฉันอยู่ดีๆอ่ะ ก็สับประโดนกลายมาเป็นลูกสะใภ้ฉันแล้วเนี่ย บาปบุญจริงๆเลยน้องพลิง แล้วนี่แม่เอมก็จะว่ายังไงเนี่ย
โอ้ยเอาน่ะพี่ช้อยอย่าห่วงไปหน่อยเลยนะอีแก่นั่นมันแก่จนเจียนจะเข้าโลงอยู่แล้วอีกไม่นานมันก็ตายละ ฉันน่ะ ชีวิตน่าเบื่อขนาดเนี้ยฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตฉันบ้างสิจืดอย่างกับแกงจืดไม่ใส่น้ำปลาไงอย่างนั้นน่ะ เปลี่ยนผัวใหม่คราวเนี้ย ฉันอาจจะได้เหมือนแกงเผ็ดเป็ดย่างแซ่บอีหลีเด้อ ดูสิ พี่ช้อยนี่ไงพอผัวตายไม่ทันไรก็ต้องมานั่งปั้นขนมขายเพื่อเลี้ยงลูกเลี้ยงบ่าว โอ้ย เออ นี่ พูดก็พูดนะพี่ช้อยเนี่ยน่าจะหาผัวใหม่บ้างนะจะได้สบายอย่างฉันไง ไปดีกว่าฉันไปก่อนแล้วนะพี่ช้อย
ไปเยี่ยมบ้านกันแล้วกัน
พ่อบุญช่วยเนี่ยช่างกันไลเลยจะมั่นจะหมายจะมีเมียสักทีเนี่ยไม่บอกกล่าวให้รู้ล่วงหน้าพอบอกปุ๊บก็มั่นปั๊บแม่ไม่ทันได้ตั้งตัวเลย พอดีแม่มีแหวนมั่นอยู่วงหนึ่งที่คุณพระมั่นไว้ ลูกเอาไว้มั่นคู่มั่นของลูกก่อนแล้วกันนะ ส่วนเครื่องทองหยองเนี่ย ยกเป็นสินสอดให้ลูกสะใภ้แม่หมดเลย นับว่าเป็นเงินหลายแสนอยู่เชียวนะ ว่าแต่ว่า คู่มั่นของลูกเนี่ย ลูกเต้าเหล่าใครกันล่ะ คงจะต้องสวย เป็นกุลสตรีมาจากตระกูลที่ดีสินะ พ่อบุญช่วยของแม่ถึงได้ยอมเสียสละโสดได้
ใช่ครับคุณแม่ เธอสวย แล้วเธอก็เป็นกุลสตรี แล้ว เธอก็มาจากตระกูลที่ดีด้วยครับ ผมรับรองเลยครับคุณแม่ ว่าคุณแม่จะไม่ผิดหวังในตัวลูกสะใภ้คนนี้ของคุณแม่อย่างแน่นอนครับ
เห็นไหมแม่ตาบเนี่ยนับว่าเป็นบุญของฉันเชียวนะที่พ่อบุญช่วยเขาจะแต่งเมียฉันน่ะจะได้เห็นหน้าหลานไวๆจริงไหมแม่ตาบ
จริงจ้าแม่เอม แม่คุณนะคงงามญาติโยม ถึงได้รักใจพ่อบุญช่วยไว้ได้นะ ดีใจจริงๆเลยนะ
คุณแม่ครับ นี่คุณพริ้ง ผู้หญิงที่กำลังจะมาเป็นลูกสะใภ้ของคุณแม่ครับ
แม่ตาบแม่ตาบนี่มัน นี่มัน นี่มัน
ไอ้ชื่อพี่หลอกตะวันเจ้าค่ะ ไปที่จอที่จอจะนะ
กราบคุณแม่ค่ะ พริ้ง ขอฝากตัวเป็นลูกสะใภ้คุณแม่ด้วยนะคะ
ขออย่ายอมให้ฉันด้วย
คุณแม่คุณแม่ครับ ขอยาดมด้วยครับคุณแม่ นี่ครับคุณแม่
พริ้ง พริ้งต้องกราบขอโทษคุณแม่เป็นอย่างมากเลยนะคะ ที่แสดงกิริยาวาจาที่ไม่ดีต่อคุณแม่แล้วก็ พวกป้าๆที่บ้านของพี่ช้อยในวันนั้นนะคะ คือ จริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่ธุระกงการอะไรของพริ้งหรอกนะคะ พริ้งก็คงต้องทำตามที่พี่ช้อยเขาสั่งนะคะ แหมพริ้งจะไม่ทำก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เป็นพี่เป็นน้องกัน ยังไงพริ้งต้องขอขมาคุณแม่ด้วยนะคะ คุณแม่ต้องอภัยพริ้งนะคะ แต่พริ้งว่าเรา เรามาเริ่มต้นกันใหม่ดีไหมคะแบบแม่ผัวลูกสะใภ้อะค่ะแบบครอบครัวเดียวกันน่ะ
คุณแม่ครับ ให้อภัยคุณพริ้งเถอะนะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยรักผู้หญิงคนไหนเท่ากับคุณพริ้งมาก่อนเลยครับ และอีกอย่างหนึ่ง เราก็ได้เสียกันแล้วด้วยครับ
วันนี้คุณจะไปไหนคะ
อ๋อผมจะไปทำธุระที่ศาลนะครับ กว่าจะกลับก็คงจะเย็นๆนะครับ แต่คุณพริ้งไม่ต้องกลัวหรอกครับ ผมจะรีบกลับมาทำอาหารเย็นให้คุณพริ้งทานเหมือนทุกวันครับ
อยู่กับคุณเนี่ยมีแต่นั่งนั่งนอนนอนแล้วก็กินนะคะพริ้งอ้วนแย่เลย
อืม อ้วนสิครับดี ใครๆอ่ะเขาจะเรียกว่าผมเลี้ยงเมียดี อยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ไงครับ
นี่ พริ้งอยู่บ้านคนเดียวคงเหงาแย่เลยเสียดายนะคะแม่คุณอ่ะไม่น่ามาด่วนไปบ้านสวนที่จันทร์เลยอ่ะ
งั้นคุณก็ออกไปข้างนอกบ้างสิครับ
เออ จริงสินะคะว่าจะขออนุญาตคุณอยู่พอดีเลยอ่ะ พริ้งอยากจะไปเยี่ยมพี่ช้อยที่บ้านฝั่งธนนะคะ แต่เดี๋ยวบ่ายๆแก่ๆก็กลับแล้วนะคะ
ครับ แต่คุณระวังตัวหน่อยนะครับใส่เครื่องประดับอย่างเงี้ยมันอันตรายนะครับเพราะว่าคนสมัยนี้ไว้ใจไม่ค่อยได้ครับ
ค่ะถ้างั้นพริ้งก็จะระวัง
งั้นผมไปก่อนนะครับ
คือพ่อบุญช่วยน่ะเขาให้ฉันมาคุยเรื่องสมบัติเก่าของคุณพระกับพี่ช้อย แกก็อยากจะขยายสวนที่เมืองจันทร์น่ะนะแต่แกก็ยังไม่มีเงินน่ะ
แต่พิงก็รู้นี่ ว่าเงินสดน่ะพี่ไม่มีเหลืออยู่เลย
ก็แกบอกว่าพ่อแกมีสมบัติเก่าเป็นพระต้องเยอะแยะแกอยากจะมาขอแบ่งจากพี่ช้อยแล้วเอาไปให้เขาเช่าเผื่อจะได้ราคาดีอะ
จะเอาองค์ไหนก็เอาไปเถอะ สมบัตินั้นเป็นของนอกกาย ที่พี่ให้เนี่ยนะ ก็เพราะเป็นของของคุณพระเขา
ฉันฉันเอาสามองค์นี้แล้วกันนะพี่ช้อยนะเพราะพ่อบุญช่วยเขาบอกว่าเขาอยากได้พระเก่าครั้งเชียงแสนกับสุโขทัยนี่แหละ
ถ้าเธอเอาไปขายกินนะนะเพ้ง พี่จะขอแช่งเอาไว้เลย ให้ทำมาค้าขายไม่ขึ้น ไม่เจริญ
ทำไมต้องพูดขนาดนั้นด้วยล่ะพี่ช้อย ฉันก็มา ขอแค่นี้เองทำไมต้องงกด้วยอ่ะ
พี่ไม่ได้งกหรอกเพ้ง แต่พี่จะขอแช่งเอาไว้
คุณพริ้งกลับมาแล้วเหรอครับ
ค่ะ
คุณพริ้งเป็นอะไรไปครับ
คุณช่วย คุณต้องช่วยพริ้งนะ
คุณพริ้งเป็นอะไรไปครับแล้วคุณพริ้งร้องไห้ทำไมฮะคุณพริ้งเป็นอะไร
พริ้งหมดแล้วพริ้งหมดแล้วจริงๆ พริ้งโดนมันปล้นที่หน้าปากซอยมันเอาของพริ้งไปหมดเลยแก้วแหวนเงินทองไม่เหลือเลยอ่ะ
งั้นเราต้องไปแจ้งความครับเราต้องไปแจ้งความผมผมมั่นใจว่าต้องจับพวกมันได้แน่นอนเลยว่าแต่ว่าคุณจำหน้าพวกมันได้ไหมครับ
อุ้ยจำไม่ได้หรอกแล้วจะตาย มันมันเร็วมากเลยพริ้งจำอะไรไม่ได้เลยเสียดายของด้วยล่ะ
ไม่ต้องกลัวครับคุณพริ้งสมัยนี้ตำรวจเก่ง ผมว่าไอ้ของมันต้องได้คืนแน่เลยครับนะครับ
จะไปได้คืนได้ยังไง อ๋อ แล้ว แล้วถ้าไม่ได้คืนอ่ะ พรุ่งนี้คุณซื้อใหม่ให้พิงเลยได้มา
คุณพริ้งครับ เพื่อคุณ ผมทำได้ทุกอย่างครับ
พริ้งรวบรวมเงินทองทั้งหมดไปหาเจ้าหนี้ ซึ่งรู้มาว่าเพิ่งจะเปลี่ยนมือ พริ้งขาดส่งดอกจวนเจียนจะหลุด และจะขอให้เจ้าหนี้ขัดดอกเอาไว้ก่อน พริ้งไม่วางใจเจ้าหนี้รายใหม่ซึ่งไม่เคยรู้จักมาก่อน ว่าจะน่าเลือดสักเพียงไหน พริ้งรู้แต่เพียงว่าเขาชื่อหลวงสนอ ซึ่งมีบ้านอยู่แถววัดยวน เป็นบ้านใหญ่อัครสถาน
มาหาใครอ่ะ
ฉันมาหาคุณหลวงอะค่ะ
คุณหลวงไม่อยู่อ่ะ จะจะมากู้เงินละสิ
อ๋อ เปล่าค่ะ
แล้วงั้นมาทำไมอ่ะ
ฉันมีธุระจะคุยกับเขาอะ
งั้นก็ เข้ามา ใครมาที่เนี่ยก็จะมากู้เงินคุณหลวงทั้งนั้นอ่ะ นั่งก่อนสิ คุณหลวงจะโกรธนะจ๊ะ ถ้ามาแล้วไม่รอพบอ่ะ เออแล้วชื่ออะไรอ่ะ
ฉันชื่อพริ้งค่ะ
เดี๋ยวจะได้ไปบอกคุณหลวงนะ นี่แหละค่ะแม่พลิง ที่เขามีธุระจะมาพบคุณหลวงแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญนั่ง ชื่อแม่พริ้งเหรอ
ค่ะ